วันนี้มีข่าวน่าสนใจมากๆมาฝาก โดยเฉพาะสายธรรมชาติ สายถ่ายรูป และคนที่ชอบเดินเล่นสวนสวยๆ บรรยากาศดีๆ เพราะว่าจังหวัดอุดรธานีเรากำลังจะได้เป็นเจ้าภาพจัดงานระดับโลก นั่นก็คือ มหกรรมพืชสวนโลก 2026 นั่นเองค่ะ อันนี้ไม่ใช่งานเกษตรทั่วไปนะคะทุกคน แต่มันคืองานระดับโลกที่จัดขึ้นภายใต้การรับรองของสมาคมพืชสวนโลก AIPH เขาจะรวมพันธุ์ไม้ดอกไม้หายากจากทั่วโลกเอาไว้ที่เดียว มีการจัดแสดงวัฒนธรรมด้านเกษตร เทคโนโลยี สิ่งแวดล้อม และแนวคิดเมืองสีเขียว ใครที่เคยไปงาน Expo 2022 ที่เมืองอัลเมียร์ ประเทศเนเธอร์แลนด์แล้ว คงจะพอนึกภาพออกว่าอลังการแค่ไหน แต่ปี 2026 นี้ประเทศไทยเราจะได้เป็นเจ้าภาพแล้วจัดขึ้นที่อุดรธานีด้วยค่ะ งานจัดขึ้นที่สวนหนองแด จังหวัดอุดรธานี พื้นที่ขนาดใหญ่กว่า 1,000 ไร่ ตอนนี้ทางจังหวัดกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องกำลังเร่งพัฒนาโครงสร้างพื้นฐานทั้งถนน ทางเดินระบบขนส่ง รวมถึงโซนต่างๆ ในงาน ใครที่เคยไปสวนหนองแดมาก่อนบอกเลยว่า พอเขาสำหรับงานนี้ต้องสวยและอลังการแน่นอนค่ะ งานจะมีโซนแสดงพืชสวนจากนานาประเทศ นิทรรศการเกษตรสมัยใหม่ พื้นที่จัดแสดงศิลปวัฒนธรรมท้องถิ่น กิจกรรมเวิร์กช็อปเกี่ยวกับการปลูกต้นไม้ ทำสวน และสิ่งแวดล้อม และแน่นอนของกินต้องยกขบวนอาหารอีสานมาครบสูตร ที่สำคัญคืองานนี้จัดยาวนานหลายเดือน ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน 2569 ถึงวันที่ 14 มีนาคม 2570 ก็จะมีนักท่องเที่ยวทั้งไทยและต่างชาติมาเยือนเป็นล้านๆคนเลยทีเดียว อยากวางแผนเที่ยวหรือหากิจกรรมครอบครัวไว้ล่วงหน้าบอกเลยว่า มหกรรมพืชสวนโลก อุดรธานี 2026 คือหนึ่งอีเวนท์ที่ไม่ควรพลาด สวยงามด้วย แถมได้ความรู้ได้ช่วยสนับสนุนการท่องเที่ยวไทยอีกด้วย อย่าลืมติดตามความคืบหน้าได้ทางเว็บไซต์ของกรมส่งเสริมการเกษตรหรือ Facebook Page ของงานได้เลยค่ะ แล้วไปพบกันที่อุดรธานีนะคะ ขอบคุณที่ติดตาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอบคุณค่ะ